ดวงใครดีดวงใครปังฟังทางนี้ดูดวงประจำวันที่ 19 เดือนกุมภาพันธ์ 2566 ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ท่านใดที่ต้องทำงานในวันนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการเจรจา เรื่องสำคัญก็ควรจะเลี่ยงไปก่อนนะคะ ให้ไปคุยวันพรุ่งนี้จะดีกว่า ด้านสุขภาพต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องดวงตาและเจ็บคอเจ็บปาก อาจจะปวดหัวไมเกรนได้ค่ะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ วันนี้จะเป็นวันที่คุณคุ้นคิดถึงเรื่องอนาคตมากเลย และเป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าว่าจะเกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ และคุณจะรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยกับคู่ของคุณมาก ถ้าหากว่าอยู่ห่างไกลกัน ถ้าหากว่าอยู่ใกล้กันก็จะพูดจาพูดคุยกันดี ท่านที่เกิดวันอังคาร วันนี้มีโอกาสได้พบปะเพื่อนฝูง ได้เจอมิตรชิดใกล้ ได้กินอาหารอร่อย หากท่านใดที่ต้องทำงานวันนี้ผู้ใหญ่จะมอบหมายงานให้กับคุณ หรือเข้าพบผู้ใหญ่ก็ถือว่าเป็นการดีค่ะ ท่านที่เกิดวันพุธ หากท่านใดที่ต้องทำงานเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จดีมากค่ะ หรือบางท่านได้พบเจอกับวิธีการทำงานใหม่ๆ เป็นการค้นคว้าหาข้อมูลใหม่ๆ มีการคิดวางแผนถึงเรื่องอนาคตว่าจะทำการสิ่งใดดี และบางท่านมีโอกาสได้พบเจอกับเพื่อนใหม่ๆ ที่ถือว่าเป็นมิตรที่ดีต่อกันมาก ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องดวงตา อาจจะแพ้แสงหรือว่าเจ็บตา และรวมถึงเกี่ยวกับเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ อาจจะเสียได้ง่าย หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบไฟต่างๆ ท่านที่เกิดวันพฤหัส ท่านใดที่ต้องทำงานวันนี้ก็จะทำงานประสบความสำเร็จดีค่ะ หรือท่านใดที่ต้องพักผ่อนอยู่บ้านก็สบายใจดี เรื่องการเงินถือว่ามีใช้จ่ายสะพัดดีมากค่ะ ท่านที่เกิดวันเสาร์จะเป็นวันที่คุณสบายๆ เป็นวันที่รู้สึกผ่อนคลายและปล่อยวาง หรือบางท่านก็ไปหามุมสงบพักผ่อนหย่อนใจ หรือบางท่านก็เข้าวัดทำบุญ หรือบางท่านก็หาที่อยู่แบบสงบสงบเงียบๆ หรือบางท่านก็ต้องเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาล ดูดวงท่านที่เกิดวันศุกร์ วันนี้ก็จะเป็นวันหนึ่งที่คุณมีความสุขใจและสบายใจดีมากเลยค่ะ หากท่านใดที่ต้องเจรจาเรื่องสำคัญ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีมาก ท่านใดที่ค้าขายวันนี้ก็จะค้าขายดีมากด้วยเช่นกันค่ะ หรือบางท่านที่หยุดพักผ่อนก็จะไปในสถานที่ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายตาและสบายใจ ดูแล้ววันนี้ก็จะมีความราบรื่นและสงบดี ดูดวงท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีมากสำหรับคุณสำหรับท่านที่ต้องทำงานหรือค้าขายวันนี้ก็จะค้าขายดีมากค่ะ หรือท่านใดที่ได้รับมอบหมายงานจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ถือว่าคุณจะประสบความสำเร็จดี หรือบางท่านอาจจะหยุดพักผ่อนนอนหลับอยู่ที่บ้านสบายใจ ได้เจอมิตรที่ดีได้เจอเพื่อนฝูงที่ดีด้วย นี่คือการทำนายเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะว่าการดูดวงเนี่ยจะต้องประกอบด้วยวันเดือนปีเกิด ซึ่งจะมีความแม่นยำมาก ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ และเพื่อคุณจะได้ชมคลิปใหม่ๆ ก่อนใครค่ะ